うわー、น่าอร่อยจังถ่ายรูปถ่ายรูปいっせーのでおいしいぽ。
อาหารของทากะที่เอเตรียมไว้นะ วันนี้เป็นข้าวมันไก่
うわうまそう。おい、ソース言うマークじゃん。パクチーもあるし。
อืม
スープやろ。
はい
スープはしゃいたแล้วก็ข้าวมันไก่ใช่ไหม
ครับ
อยากทำว่าใครทำเอจังทำไม่ใช่หรอ
ใช่
ให้ทากะใช่ไหม
ครับ
ข้าว
อืมどうぞ
うん、いただきます。
はい
ก่อนไปส่งอาหารต้องกินข้าว
อืม
ใช่うわ、うまそう。เอจังありがとうな。
ครับ ให้เยอะเลย จุกๆเลย
ああ、เอจังกินข้าวมันไก่ยังครับ
กินแล้วค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอเคนะอีจัง
อือให้
いただきます。うん。เอจัง
ให้
ทำอาหารเก่งมากครับ
ไม่ <laughs> ธรรมดา
ให้เร็วให้ทำงานเหนื่อยควรมาควรมาเหนื่อยให้เร็ว
อืม
うまい。うん、เอจังข้าวหมกチューして。もっとチューして。チュー、チュー。うわチュー最高。งั้นกินข้าวเสร็จเราไปส่งอาหารด้วยกันครับ
โอเค เย้
いいでしょ。
สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ วันนี้นะเอกับทากานะจะตั้งใจถ่ายทั้งวันเลยค่ะ จนถึงแบบกลางคืนเลยนะว่า 1 วันที่เรามีเวลาเนี่ยเราจะได้เงินจากการส่งอาหารเท่าไหร่ แต่ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเริ่มบ่ายโมง ซึ่งอยากจะบอกว่าช่วงเช้าเรามีธุระนะคะ แล้วก็ว่างตอนบ่ายจนถึงค่ำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันนี้เอกับทากาจะทำงานส่งอาหารทั้งวันได้เงินเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าจะสั่งออเดอร์แรกตอนไหนนะคะ ซึ่งเปิดมาประมาณแบบ 5 นาทีแล้ว วันนี้อากาศดีด้วยไม่รู้จะมีแบบออเดอร์เยอะหรือเปล่านะคะ วันนี้วันศุกร์ วันนี้อากาศดีมากเลย แล้วก็ถนนนี้นะ มันจะเป็นถนนที่รถไฟลันเดนนะคะ วิ่งผ่านด้วยเฮ้ยรถไฟผ่านมา2ขบวนเลยค่ะ
โอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
้
นี่ลันเดนข้างหน้าก็ลันเดน ถนนนี้จะเป็นถนนแบบรู้สึกให้โบราณโบราณหน่อยปะ ไปตามรถไฟตาม รถยนต์กับรถไฟอยู่ด้วยกัน รถยนต์ชนะเหรอ
เป็นชนะ
<laughs> น่ารัก ยังรอออเดอร์อยู่ 700 แพงมาก เดี๋ยวมาจากตอนนี้ใช้เวลาแค่ 3 นาทีจะถึงร้านนะ ร้านแรกเป็นร้านกาแฟนะ โชคดีมากเลยจากที่เราขับรถแค่แบบแป๊บเดียวถึง ถนนนี้ดีนี่เขาจะมีเลน จักรยาน สีแดงนี้จะเป็นเลนจักรยานนะคะ แล้วก็คนเดินบนฟุตบาท แบบนี้ ถึงแล้ว ร้านนี้
目的地は左側、ベイビースプラネット S 京都三条店。
ออเดอร์แรกส่งแล้วเรียบร้อยได้เงิน 728 เยนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ออเดอร์ที่ 2 แล้ว เป็นออเดอร์ใน ห้างอีออนนะคะ แต่ว่าห้างอีออนเนี้ยคือรับของง่ายเอกับทากะก็เลยรับออเดอร์นี้นะคะ แล้วก็วนกลับมาที่ถนนที่เป็นลันเดนเหมือนเดิม เรากำลังจะไปอีออนนะ พอดีเจอแบบขบวนรถไฟเป็นสีมินิมอลมาก เป็นสีเทาเขียวนะ
เออเราเร็วกว่า อ่ะ
ก็จะมีช่างภาพด้วยถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูปใช่ใช่
ไปสวนมาไปรับอาหารก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะจัง
ให้
ข้าวมันไก่อร่อยนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ดีใจไหม
ดีใจ
กินข้าวแล้ว อิ่มยังตอนนี้
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อร่อยมาก
ถึงแล้ว งั้นเดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนนะ ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง 2 ออเดอร์ เป็นของเดไมกังหมดเลย เราได้เงิน 1,358 เยน แบบเอชอบเดไมกังเพราะว่าแบบแค่ส่ง 2 ครั้งก็ได้ 1,300 เยนแล้วอ่ะ คือแบบเดไมกังดีมาก ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่านะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะเหนื่อยถึงตอนมืดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เท่าไหร่ จะกลับไปที่แถวไซอินแล้วก็แถวบ้านเราเหมือนเดิมนะคะ แถวนั้นก็มีเรียกร้านเรียกอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่าช่วงเย็นคงแบบเรียกเยอะอะค่ะ ตอนนี้มันเป็นช่วงแบบเวลากลางวันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะออเดอร์หรือว่าลูกค้าเรียกน้อยหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวรอตอนเย็นเอว่าน่าจะออเดอร์ปังๆแน่เลย ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกด้วย ต่อไปออเดอร์ที่ 3 ได้แล้วค่ะ เป็นร้านราเมงไคเรกิยะเหมือนเดิมนะ ราเมงร้านโปรดของบี <laughs> อันนี้เป็นของ Uber นะคะ Uber สั่ง โอเค 1 กิโล 4 นาทีนะคะ แค่ 1 กิโลนะ นี่ ใกล้มาก Uber ให้แค่ 300 เยน ออเดอร์นี้ได้ 300 เยนค่ะ
このまま信号を通過。
โอเค
ไม่ชอบอูเบอร์ไหม
<laughs> Uber คือแบบ กินกาแฟดำได้ 2 แก้วจ้ะอ้ายถ้าค่ะอันนี้อีออนเล็กอะ
イオンスタイル、うん。
อีออนสไตล์ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนที่ไทยใช่
イオンที่ไทย
อีออนจิ๋ว
อืม
หลายๆคนบอกถนนญี่ปุ่นน่าขับรถค่ะ
本当
คือรถมันไม่ได้ติดขนาดนั้นใช่
寒いใช่ไหม
มันไม่ได้ติดจนแบบไม่ขยับอะไรเงี้ย
อ๋อหน้าครับอืม
มันแบบแล้วดูทุกคนขับรถแบบเป็นระเบียบ
ใช่นะ
ฝนจะตกจริงมืดเลย
อ่ะมีเมฆ
ส่งออเดอร์เมื่อกี้ อูเบอร์ เสร็จแล้วนะคะร้านราเมงก็ได้300กว่าเยนนะนี่แบบออเดอร์น้อยหน่อยเนาะ
อืมอากาศดี
อากาศดีแล้วก็ช่วงแบบทุกคนทำงานอะไรอย่างงี้มั้งคะออเดอร์ก็จะแบบน้อยหน่อยแล้วพอดีเปิดกระจกยุงเข้ารถทุกคนแล้วก็คือแบบยุงกัด
ค่ำมาก
เดี๋ยวจะแวะร้านขายยานะคะเข้าไปซื้อสเปรย์ฉีดกันยุงกับยาทายุงกัดนะคะซื้อทิ้งไว้ในรถน้องลักกี้สักหนึ่งขวดนะในรถสีเหลืองกับที่บ้านนะมีแล้วนะสเปรย์แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีเดี๋ยวจะไปซื้อสเปรย์กันยุงฉีดหน่อย
ค่ำมาก อืม
คือแบบยุงมันฉลาดนะคือมันรู้ว่าใครที่แบบไม่ชอบยุงกัดมันก็จะไปกัดแต่คนนั้น
ข้าง
อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยโดนยุงกัดเลยนะแต่ถ้ากัดจะโดนยุงกัดตลอด
ข้าง
แล้วนางก็จะบ่นว่าคันคันคันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแวะร้านขายยาไปซื้อสเปรย์ฉีดกันยุงค่ะแต่ออเดอร์ก็ยังเปิดนะถ้าเกิดมันเรียกก็คือแบบไปส่งก่อนแต่ว่าตอนนี้ถ้ายังไม่เรียกก็เลยจะแวะร้านขายยานะคะ ยุง
下でいいやんな。
อันนี้ชื่อร้านอะไรร้านนี้ไม่ค่อยได้เข้า
あ、ドラッグ豊か。
เอ๊ะ
ドラッグ豊か。
ยูตากะ
あ、高子買うかんレクティニ。
ร้านนี้ไม่เคยเข้าหมายถึงว่า
あ、マイク買う、マイク買う。
มันใกล้แมคโดนัลล์ใกล้บ้านที่เรารับออเดอร์บ่อยๆแต่ว่าร้านขายยานี้ไม่เคยเข้าค่ะเพราะว่าแถวบ้านก็มี เดี๋ยวเราไปซื้อยากันยุงกัน
ใช่ใช่
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยอะค่ะ แบบแขวนหน้าบ้านกันยุงอะ
อ่าที่ปัก
แขวนหน้าประตูใช่
โอ้ใหญ่มากจ้ะ
ใหญ่มากจริง ร้านขายยามีขนมปังด้วยค่ะ
ね。
กันยุงกันยุง นี่นะคะสเปรย์อันนี้ที่เธออาฉีดกันยุงนะคะ
そう。เรียกว่า虫よけ。
มุชิโอเกะมุชิก็คือแมลงพวกกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะ500 เยน
どれがいい？茶屋前に。
ไม่เอาไว้ในรถคันนั้นนั่นแหละรถ น้องลักกี้แต่ตอนนี้ถ้ากระโดนกัดแล้วก็เลย
来る。
อันนี้ซื้อกับอันนี้ เฮ้ยอันนี้เอแนะนำค่ะออโรนาย
あ、これない。
ออโรนายใช้ดีมากบีซื้อกลับบ้านไปฝากพ่อแม่เอด้วยนะคะไว้ทาพวกยุงกัดแมลงกัดก็ เป็นแผลอะไรเงี้ยใช้ดี
で、これしとこう。これにしとこ
โอเค
う。はい。
ไอ
うなこはクール。
โอเค
イエン。
เย็น
イエン。
เจ็บนะ
チェッパー。あお、ゆ、ま、痛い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 。痛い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 。チェッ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 チェ。
แล้วรองเท้านะคะเป็นสีอันนี้
は
สีรองเท้าอีกอันนึง
うん。
ถ้าขาเขาร้อนเขาใส่ขาสั้นไงแล้วเอแต่
いくで。
เอใส่ขายาวอันนี้
いくで。
อ่ะ แต่หน้าร้อนนะญี่ปุ่นมียุงมีแมลงเยอะนะคะแต่หน้าหนาวยุงไม่มีนะ
あ、ごめんね。
หน้าหนาวยุงหาย
でも、
ยุงกัด เดี๋ยวรอออเดอร์แถวนี้เลยค่ะโอเคขึ้นรถมาปุ๊บได้ออเดอร์เลยค่ะเดี๋ยวไปส่งอาหารก่อน ที่ไหนฮัลโหลที
京都ファミリー、シャンさん。
โอเค27องศาค่ะ ฟ้ามืดแล้วเหมือนฝนจะตกค่ะมืดมาก
อืม ก็อันตราย
โอ้
อันตราย
ไม่เราจะออเดอร์เยอะนะถ้าฝนตก
ดีใจ
<laughs> ตอนนี้เราข้ามมาแถวบ้านเอนะคะอยู่แถวมัตสึโอะไทชะนะ ยี่อากาศโอ้โห
ก็เราเดินเล่นนะตัวฉันทุกวัน
มืด ใช่เมื่อเช้าก็เดินเล่นนัตโตจังที่นี่ เรียกว่ามัตสึโอะ ส่งอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะก็ อูเบอร์ รอบนี้นะได้เงิน584เยนแล้วเมื่อกี้เราส่งแถวแถวบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเอกับทากาจะขอตัวกลับบ้านก่อนรอบนึงเพราะว่าฝนจะตกเอจะกลับไปเก็บผ้าที่ตากไว้จะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านจะเปิดออเดอร์ที่บ้านนะคะถ้าเกิดเรียกเราก็ค่อยออกไปเพราะว่าตอนนี้ก็คือทิ้งนัตโตจังไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านไปก่อนรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ ฝนมาแล้วตอนเย็นอาจจะได้นะ
โอ้อันนี้ก็ น่าจะสอง
ทากะ จริงๆถ้าใครติดตามเรามานานอ่ะเราเคยทำ อูเบอร์ ใช่ไหม ใช้จักรยานอันนี้ก็ทำมาแล้ว
ใช่
แล้วก็ทากะมอเตอร์ไซค์หาย
อืม
อันนี้ก็ทำมาแล้วนะคะเคยส่งอาหารมอเตอร์ไซค์ เคยส่งอาหารจักรยานเอก็ปั่นมาแล้วนะคะเป็นปีๆอยู่นะแล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นรถยนต์แล้วคือบ้านเรามีวิวัฒนาการการส่งอาหารมากนะทุกคนมีหลาย generation มากเลยจัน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 ว่าไงคะ
最高。
ว่าไง ว่าไงดูเนี่ยเขาเหงาไงโอ้ ลาลา ว่าไงคะโอ้โหดีใจดีจังเนี่ย ตอนนี้ 4:30 นะคะพานาโตะ มาเดินเล่นก่อน นี่วิวแถวบ้าน เดี๋ยวให้นาจังเดินเล่นก่อนนะ แบ่งเวลาให้นาโตจังด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนเราก็ออกไปอีกใช่ไหม นี่ นาโตจังชอบมาเดินเล่นที่นี่ ข้าวกำลังงามเลย ตอนนี้นะคะเวลาประมาณ5 โมงฝนเริ่มลงเม็ดด้วยแล้วก็เมื่อกี้ ขับรถออกมาแป๊บเดียวก็ได้ออเดอร์ของเดไมกังนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปส่งออเดอร์ที่5ของวันนะราคาตั้ง700กว่าเยนเนี่ยดีมากๆเลยตอนนี้5 โมงเย็นรถจะค่อนข้างเริ่มเยอะนิดหน่อยแต่ว่าฝนจะตกสัก ช่วงนี้ค่ะชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ฝนน่าจะลงเม็ดบ้างนะคะคิดว่าออเดอร์จะค่อยๆเริ่มเยอะตอนเย็นนะ
เอจัง เก็บผ้ายัง
เก็บแล้วค่ะ
ที่บัง
ใช่
โอเค
นัตโตเดินเล่นแล้วเก็บผ้าแล้วนะคะ
よし
ก็มาลุยงานกันต่อเลย
ดีมาก
800メートル先、角の大路五条を右方向、五条通り、土山方面へ。
うん。
ส่งออเดอร์ที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ 742 เยนเดไมกังคือราคาดีมาก แล้วก็ระหว่างส่งนะคะ ก็ อูเบอร์ เรียกต่อเลยนะ เป็นแมคโดนัลล์ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันแค่ 2 นาทีถึง แต่ว่า อูเบอร์ ให้แค่ 300 กว่าเยนเองนะทุกคนคือแบบ ราคาครึ่งหนึ่งของเดไมกังเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะ อยากจะบอกว่าอุปสรรคอันนึงของ การทำรถยนต์ก็คือรถเริ่มเยอะมันเป็นเวลาเลิกงานนะคะ ตอนนี้ 5:20เดี๋ยวยังไงไปรับอาหารที่แมคโดนัลล์กันค่ะ
オッケー、そこでいいわ。ちょっと待ってね。
ออเดอร์นี้ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ 1 กิโล 1 กิโลครึ่ง ถนนนี้คือ <laughs> ถนนเริ่มออกมาชนบทเลย สมัยเอทำอูเบอร์จักรยานมันเหนื่อยมาก
うん、そうやろ。
ใช่แล้วเออ่ะนิสัยว่าเอชอบแบบทำไปแบบพูดอะค่ะเอชอบแบบบรรยายไปคุยไปอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เอทำอูเบอร์จักรยานนะทักอะ
うん。はい。
ก็คือปั่นไปคุยไปใช่ปะมันก็จะแบบ
ครับ
นิดนึงอะ
รู้
มันก็จะแบบอ้าย เหนื่อยนะ
<laughs> อืม
เนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นจักรยานอะถ้าเอจักรยานนะทักอะ
อืม
คือเนินนะทุกคนดูนะอันนี้คือเนินแบบเนินขึ้นนะ
จักรยานไม่ได้
จักรยานคือปั่นจนช็อกโกแลตซีแตกเลยอะ
อ่าฮะฮะ
<laughs> ตอนนี้สบายแล้วนั่งรถ
よし。
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปส่งอาหารก่อนนะ ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะแมคโดนัลล์ก็ได้ 344 เยน แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 นะ หลังจากที่เรากินข้าวไปตอนเช้าตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหิวนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำไปยาวๆค่ะ ทุกๆวันที่ 22 ของเดือนค่ะ เงิน YouTube นะคะ ก็จะเข้า ซึ่งแน่นอนว่าเอกับทากะก็ทำคลิป YouTube ด้วย
ครับ
เราก็จะมีรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ค่าขนมจาก YouTube ซึ่งวันนี้ตอนนี้ที่เรากำลังจะกินพิซซ่าเมื่อวานเงินเดือน YouTube เพิ่งออกนะคะ
โอ
เราก็
้
จะใช้เงินเดือนของ YouTube
ครับ
ซื้ออาหารนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ไม่ข้ามโฆษณาหรือว่าช่วยดูคลิปให้บ้านเรา
ครับ
Omiyage Japan นะคะ ก็จะได้เป็นค่าขนมให้นัตโตจังด้วย ยังไงถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้พวกเรา Omiyage Japan ด้วยนะคะก็เลยตกลงกันว่าวันนี้จะกินเป็น My Box ของ Domino Pizza เดี๋ยวตอนนี้ถ้าอาจจะโทรสั่ง My Domino แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับที่ร้านแล้วก็กินอาหารเสร็จแล้วก็ลุยงานกันต่อนะ
オッケー、持参コーナー。持ち帰りでお願いします。
はい、かしこまりました。少々お待ちください。
マイドミノ一つ欲しいんですけども、炭火焼きビーフで。
เมื่อกี้นะถ้ากาสั่งให้เราว่าชื่อไมโดมิโนเป็นเนื้อบาร์บีคิวครับราคา1,300รอ20 นาที ก็เลยตอนนี้จะไปร้านโดมิโนโพดิง ไปเลย
อันนี้เงินจากไหนนะ
เงินจากกำไร YouTube ทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ไป กินข้าวกันถ้ากลับบอกว่าลองท้องเดินไปโดบิโน
แล้วก็ พออยู่ห้องน้ำซื้อน้ำแล้วก็กินที่จอดเซเว่น
แต่เวลาจอดที่เซเว่นเกรงใจชอบจะแบบว่าอาซื้อน้ำขวดนึงอะไรเงี้ย
ไม่ซื้อได้ซื้อได้
แต่จริงๆทากะบอกว่าเข้าห้องน้ำได้โดยที่ไม่ซื้อของก็ไม่เป็นไร
อืม そう
ถึงแล้ว
เพราะว่าโดมิโนไม่มีโต๊ะนะ
อืมใช่
โดมิโนมีที่แต่ด้วยใช่ไหม
มี
เนาะ
ถึงร้านเร็วเกินไปจ้ะ
เร็วคุณไป เข้าไปโรข้างในไหม
เออดีกว่าจ้ะ นี่ไง My Box นี่น่ารัก
そうです。はい。はい。
รอ ร้านนี้แค่เทคเอาท์ใช่ไหม ไม่มีโต๊ะนั่งที่ทากะบอก
ไม่ โดมิโนของอเมริกาใช่ไหม
เออ
อ๋อชอบ
หอมมากตอนนี้
ใช่ ถ้าขนาดชอบกินพิซซ่าต้มยำไหมจ๊ะ พิซซ่าต้มยำอร่อยไหมที่ญี่ปุ่นไม่มี
ที่ไทย นี่ก็เมื่อกี้เข้าเซเว่นด้วย ซื้อโค้กขวดหนึ่งนะคะดูไปดู
ไม่ โดมิโน
มันก็ไม่ใช่ว่าเล็กนะ
อืม
แต่อันนี้เรากินสองคนเพราะว่า
โอ้
ไม่ใช่ว่าเอาอิ่มมากนะ
ว้า
ถูกแล้วที่กินสองคนค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
นี่คือแบบแป้งหนา1,300อ่ะทุกคน
ใช่ อันนี้นะไอจะนักเก็ต
มีนักเก็ต
แล้วก็เอ็กตาร์โต
เอ็กพาย
ก็พิซซ่า
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่แบบเท่ามือเลยอ่ะเดี๋ยว
炭火焼きビーフ
ใช่ อุ้ยเอานี้ดีกว่าเนื้อเยอะนี่
うん。うわ、うまそう。うわ、うまそう。
ใหญ่มาก
うわ、うまそう。
อร่อยมาก
コラコラ。เอちゃんแบบร้อนมากจังพุ่งทำいただきます。
อร่อยมาก
อืม
หยุดไม่ได้
โอ้ ปกตินะเอากลับบ้านใช่ไหม แบบเค็มโปะ อืมมาก ตุ้งย่างใช่ไหม
แป้งคือแป้งเหมือนหนา แต่ตกลงมันอร่อยมากนะ เนื้อแป้งน้อย
อืม อืม
ไส้เยอะ
อืม
เนาะ
อะไรคนเยอะ
ก็เลยใครมาญี่ปุ่นลองแวะชิมดูก็ได้นะว่าแบบโดมิโนพิซซ่าของญี่ปุ่นแบบ
อืม อืมอืม
อร่อยเหมือนที่ไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวเอกับทากาขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปส่งอาหารกันต่อค่ะ ใช้เวลากินข้าวไปครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ 6:15 นะคะ ก็กลับมาทำงานกันต่อ นี่กลับมาที่แม็กที่เมื่อกี้ไปส่งมานะคะ วนกลับมาในเมือง เดี๋ยวรอออเดอร์ก่อน ตอนนี้ได้เงินประมาณ 3,000 กว่าเยนนะคะ ช่วงถึง 6 โมงเย็นนะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูว่าจนถึงตอนค่ำๆดึกๆนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่นะวันนี้ วันนี้ออเดอร์น้อยหน่อย ฝนหยุดตกละ ออเดอร์ที่ 7 ได้แล้วค่ะ เป็น KFC นะ KFC ที่นี่จะเป็นแบบว่า drive thru ด้วย นี่ไง เอกับทากะก็กินบ่อย drive thru เอานะคะ KFC KFC นะคะ1.5 กิโลใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะ ส่งของ เราก็วนอยู่แถวบ้านเนี่ยแหละทุกคนดู กลับมาที่ Starbucks แถวบ้าน
400メートル先、
โคโตนาไม่คอยเปียวิว
左方向。
<laughs> ทุกคนเริ่มอาจจะแบบว่าส่งอาหารกับเอสัก15 คลิปเริ่มจะอาจจะจำถนนได้แล้ว <laughs> เพราะว่าวนมาที่นี่อีกแล้ว <laughs> ใช่ใช่
เปียวิวไม่ก็มี บางคำมีครับ
<laughs> ขำ ก็คือออเดอร์มันมีแถวบ้านไง เมื่อกี้ที่เราซื้อยากันยุงอะค่ะ ที่เมื่อกี้ฉีดยุงก็คือ
เที่ยวเที่ยว
左方向、その後左方向。
เหมือนทุกคนอยู่กับเราไง
อืม
ถึงแล้วค่ะ วนอยู่แถวบ้านเนี่ย ถึงรถไฟตอนเช้าอีกแล้วนะคะ
ใช่ไหม
โอ้เข้าได้เปล่า
ก็ได้
ถนนมันจะแคบนะ รถคันสีเหลืองเราใช้ส่งอาหารไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้ก็คือใช้ส่งอาหารได้นะคะ
左方向、その後右方向。
เนี่ย ถึงแล้ว เพราะซอยมันจะแคบๆแบบนี้ไง โอเค งั้นไปส่งอาหารก่อนนะ ได้ออเดอร์ต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เอ็มมาจิเป็นร้านราเมงนะ ออเดอร์ที่ 8 ของวันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอ็มมาจิ ออเดอร์ 8 ต่อเลย ออเดอร์ 8 ต่อเลย
อ๋อ
เป็นร้านราเมงที่วันก่อนก็มารับนะคะ อยู่แยกเอ็มมาจิ นี่ ข้างๆโยชิโนยะ วันก่อนก็มารับ นี่ราเมงสีฟ้านี้ท่าทางจะอร่อยนะ มันเป็นราเมงไก่ค่ะโทริ นี่ โอเค เดี๋ยวลงไปรับก่อนนะ รับอาหารมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เป็นราเมงใช่ไหม จากร้านนะคะ ไปถึงร้านลูกค้า บ้านลูกค้าก็ประมาณ 1.8 กิโลนะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะเพราะว่าแค่ทางตรงนะ
このまま信号を通過。その後次で左方向。
ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วตอนนี้ที่เวลาในคลิปตอนนี้ก็คือ1 ทุ่มนะคะ 1 ทุ่มไม่ใช่ว่ามืดมาก แต่ว่าก็เริ่มจะมืดแล้ว อีก 900 เมตร ตอนนี้ขับได้ประมาณ 50 นะคะ ความเร็วที่ถนนนี้ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวิดีโออาจจะดูเหมือนเร็วแต่ว่าถ้าเขาขับแค่ 50 นะคะ 50ป้ายนี้บอก 30 ถนนนี้
信号
30はい
で左方向。
30 เบาเบา
<laughs> เบาเบาเบา
ต้องดูป้ายด้วยอย่างเนี้ยเขาเขียน
เบาเบา
30 ค่ะ ถ้าในชุมชนอาจจะแบบว่าเบาลง
เบาเบา
30 30 โอเคส่งออเดอร์ราเมงเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ ได้ 746 เยนร้านนี้นะ เมื่อกี้ที่เรามารับไปส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรียกต่อเป็นร้านโอโคโนมิยากิที่อยู่แถวแถวแยกเอ็มมาจินะคะ คือวนรถกลับมาที่แยกนี้นะ เป็นพ่อครัวทำเหรอทากะหรือยังไง
ใช่ใช่
จริงเหรอทากะเคยเข้าไปรับใช่ไหม
ใช่ร้านสวย
อ๋อ
目的地は左側サバナイン商店。
เออเออ อ่าอ๋อจริงด้วยทากะ
到着しました。
ดีไหมนะ
โอเค เดี๋ยวเข้าไปรับออเดอร์ก่อน
สวยนะ
จากร้านโอโคโนมินะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็มาถึงบ้านลูกค้านะ ตอนนี้เราอยู่แถวแถวไซอิน จะไปไซอินโอมิยะค่ะ มืดแล้ว 1 ทุ่มครึ่งมืดแล้วนะ ถนนนี้ก็ 40 มีเลนจักรยานให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเลนสำหรับแบบจักรยานรถก็จะอยู่เลนนี้ ถนนนี้ค่อนข้างกว้างนะ ดีมาก
信号で七本松通りを左方向。
แบ่งสัดส่วนจักรยานให้ด้วย
その後、目的地は左側。
โอเค ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ต่อไปนะคะจากบ้านลูกค้าออเดอร์ที่ 10 ของวันได้แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮังคิวไซอิน station นะคะกำลังจะไปรับข้าวกล่องเบนโตะโฮกาโฮกาเทนะ อีกแค่ 300 เมตรถึงร้านนะคะ อยู่ที่แยกไซอิน ร้านนี้เคยมารับแล้วด้วยวันนั้นในคลิปก็น่าจะเห็นแล้วนะ
อืมโอเค โอเค
ร้านนี้ก็อร่อยนะ เคย ระหว่างที่เราจะไปส่งอาหารข้าวกล่องค่ะทุกคนแมคโดนัลล์ของเดไมกังก็เรียกอีกนะโห คือเรียกแบบรัวๆมากยังส่งอันนี้ไม่เสร็จเลยแมคโดนัลล์ก็เรียกอีก ตอนนี้คือออเดอร์ของวันไปถึงออเดอร์ที่ 11 แล้วนะคะ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 41 นาทีปะเดี๋ยวเราไปส่งอาหารลูกค้านะคะ ถึงแล้วแล้วเดี๋ยวก็ไปรับแมคโดนัลล์ต่อเลยค่ะเดไมกังออเดอร์ 12 นะคะ หลังจากส่งแม็กก็ได้ออเดอร์ต่อเลยเป็นร้านยากินิกุนะ รู้สึกว่าวันก่อนก็เข้านะ ร้านนี้จำได้ตอนกลางวัน โอเค ออเดอร์ 12 แล้วค่ะนี้
ออเดอร์
1 กิโล 4 นาทีนะคะ ได้ 600 กว่าเยน แพงมาก ถนนนี้เป็นถนนที่คลิปเอถ่ายกลางคืนเป็นในช่วงแรก ๆ ของคลิปนั้นเลยนะ ถนนที่ไม่ค่อยมีไฟอะค่ะ เรามาถนนตรงใกล้ๆแยกโอมิยะนะ ไฟแดงเนี่ยมองไปมี1ไฟแดง2ไฟแดง3ไฟแดง4ไฟแดง
<laughs>
ไฟแดงเยอะ อันนี้เขียวเดี๋ยวก็ไปเจอแดงข้างหน้าต่อ
เยอะเกินไป
เยอะมากเนี่ยแดงอีกแล้ว <laughs> แดงเก่งไฟกระพริบแล้ว ไป ต่อไปนะคะเป็นร้านไก่ทอดนะใช้เวลาประมาณ4นาที 1.5 กิโลจากบ้านลูกค้าที่เราไปส่งเมื่อกี้นะเดี๋ยวขอเปิดโพยดูก่อนนะ <laughs> ออเดอร์ที่13นะ สองทุ่ม43 นาที
13แล้วเหรอ
ออเดอร์ที่ 13วันนี้ถือว่าน้อยนะ
โอ้สุดยอดจัง
เนาะ
ใช่ทำแค่นานเฉยๆแต่สนุกนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ ใช่ได้สนุกได้ถ่ายคลิปด้วยได้แบบ ไปร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะ
อันนี้ร้านไก่ทอดนะ
ร้านไก่ทอดผ่านมาตรงนี้เลยนิโจแคสโซ
โอ้
ปราสาทนิโจ
ว้าว
ปราสาทนิโจนี้มีชื่อเสียงนะ เคยมากันไหมนะใหญ่มากนิโจแคสโซค่ะออเดอร์ที่14ได้แล้วค่ะ
มาก
วนอยู่ เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะเป็นโยชิโนยะนะอันนี้เป็นอูเบอร์เรียก โยชิโนยะที่นี่ค่ะใกล้ร้านราเมงไก่เมื่อกี้ <laughs> วนอยู่แถวนี้
มากี่ครั้งก็พอแล้ว
ใช่ โอเค
目的地は左側吉野家。
ออเดอร์ต่อไปออเดอร์ที่15ลอสันค่ะ ตอนนี้นะทุกคน สี่ทุ่ม 5 นาทีอยู่ๆฝนมันก็ตกลงมาแบบแรงเลยค่ะตกมาแรงมากแล้วก็เราได้ออเดอร์ที่16นะคะเป็นโอโชบางคนแบบเปียกเลยอ่ะมาคิดว่าไม่ได้ตั้งตัวว่าแบบฝนจะตกอะ ถือว่าตกแรงอยู่นะ ไม่ดีอันนึงคือไอ้จังเก็บผ้าแล้ว
อันนี้ก็คือ
<laughs> แล้วก็นัตโตเดินแล้ว
ใช่ใช่อันนี้ก็คือทำไมเราทำ
เนาะ
รถเที่ยว
อุ้ยนี่พูดถูกจริง คือถ้าตอนนี้เป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานเหมือนที่สมัยก่อนเราทำอ่ะอันนี้ก็คืออยู่ดีๆมันก็ตกลงมาค่ะ
จบแล้ว
พยากรณ์อากาศไม่ได้บอกว่าตกนะแต่ว่ามันตกออกมาแรงเลยค่ะ ก็อาจจะแบบมีเปียก
อันนี้พนักงานหายไป
ใช่คิดว่าตอนนี้พนักงานน้อยลงเอกับทากาก็อาจจะได้ออเดอร์แบบมากขึ้น
ใช่
มีเวลาอีกประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงถึงจะร้านปิดออเดอร์ค่ะออเดอร์ที่16วันนี้สู้ชีวิตมากนะทุกคน ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ออเดอร์ที่16คือขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากเลยเพราะว่าเราทำกันมาทั้งวันเราตั้งใจจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าถ้าเราแบบพยายามทั้งวันมันได้เท่าไหร่นะ แต่วันนี้ออเดอร์คือ อามาริมามะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่ะไม่ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่กลางคืนที่เทวกลางวันน้อย
ธรรมดา กลางวันน้อยมาก โอเคเดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารก่อนนะ หาที่จอดรถก่อนนะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ5 ทุ่มนะคะ
สนุกมากครับ
<laughs> ไปตั้งแต่เช้า
เนี่ย
เออใช่
อ่ะเอ๊ะจังอาหารมีไหม
มี
อ่ะมีเร็วเหรอ
อ๋ออ่านมา
อาหารเราอาหารเรา
ซื้อคอมบินินะคะวันนี้
ใช่
<sighs> ไปหานาโตจังเป็นไงบ้างวันนี้สรุปเราได้เงินเท่าไหร่คะทากาวันนี้
ให้ จะนับให้
โอเค 9,300
อืม
เป็นไงบ้างวันนี้
กลางวันน้อย
มันอาจจะเสียตรงที่กลางวันน้อยค่ะก็เลยแบบ
ก็เลยไม่ ใช่
ที่เราตั้งเป้าไว้ว่า 10,000 วันนี้เลยไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะตั้งเป้าไว้ที่แบบเดือนละเท่าไหร่เรามีแบบเป้าหมายอยู่เนาะ
อืมอืม
ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราต่อไปในทุกๆคลิปเลยนะคะ
ครับ ครับ
หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ คลิปส่งอาหาร อูเบอร์ ของเราในวันนี้นะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้พวกเรา
ครับ
Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย